กบน้อย อ่าทุกคนมาเบิ่งกบน้อยมาเบิ่งกบน้อย นี่ โอ้กบน้อย เอาไปเลี้ยงเลยนี่ นี่ เอามาใกล้ๆดู นี่เห็นไหม กบน้อย อ่า อ่าเป็นหลายขนาดเลย รอบนี้ เห็นไหมหมูหมูเห็นไหมคะ โอ้
เจ็ดตัว
อ่าเจ็ดตัวเลยแต่เด้อ สวัสดีครับทุกคนเมื่อนี้ ขี่รถกำลังสิเมือนะมาเห็นด้วยปู่เห็นด้วยปู่แสนดีนะเพื่อนกำลัง ซ่อนนะ ก็ได้อย่างนะ ซ่อนได้อย่างนะ ได้อย่างนะแสนดีแสนดีมาเบิ่งนะ
แสนดี มาแล้วมาเด้อ
โอ้ยปู่โอ้ยปู่ได้ลูกกบเฮ้ยเขียดทรายเจ้าเก่าบ่
เอาสองเอาสองตัว
โอ้กบเลยนี่เนาะ กบน้อย อ่าทุกคนมาเบิ่งกบน้อยมาเบิ่งกบน้อย นี่ โอ้กบน้อย เอาไปเลี้ยงเลยนี่ นี่ เอามาใกล้ๆดู นี่เห็นไหม กบน้อย อ่า อ่า ลูกกบกำลังสีใหญ่น้อยแสนดีเห็นไหมลูก กบพูดสุกบสิลูก กบ อับอับพูดสิ พูดดิ อับอับเร็วๆ อับอับ อับอับค่ะ เอามานี่มาให้ดูนะ ระวังลื่นนะ
ย่าน คุณน้องตายแดด ปลาตายแดด ปลาเค็ง
น้ำมันฮ้อนเนี่ยเนาะเมื่อนี่ฮ้อนเถอะเด้อ ค่อยลงไปเบิ่งข้าเจ้าโยนเข้าหรือลวกขาไปสั่น
ปลาเค็งตายแดดหมด
มาดูสิมาดูใกล้ๆสิ โอ้อาตัวใหญ่ขนาด อืม พูดอ่ะ โอ้ตัวใหญ่แท้ ใหญ่กว่าของเฮามาอีกนะฮะ
อุ้ยตัวนี้ไปละ
นะ อะไรเช่นดิ
เต้นแล้วนี่
ดูสิ เอาไหม เอาไหมลูก
นี่ปลาตายแดด
เอาไหมคะ เอาไหมจับเอา จับเอาเฮ้ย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  ลูกกบลูกฮวกนะครับ
ใช่เริ่มขึ้น
ลูกฮวกนะครับนี่ โอ้อบอบพูดสิลูกอบอบ อบอบพูดอบอบสิ อบอบพูดสิ
มันดูแล้ว มันเย็นแล้ว
อบอบค่ะอ่าบรรยากาศกำลังดีเนาะเมื่อเวรนี่ฮ้อนขนาด แล้วก็น้ำก็เริ่มแห้งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวรอฝนรอบนี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าฝนทิ้งช่วงไปประมาณสามมื้อล่ะ แมงเต้นยาวๆนี่แมงอีเหรอพวก แมงอีเหรอ อ๋อ นี่ นี่ บ่แม่นปลาลูก โอ้ อันนี้ให้ได้แต่ลูกกบเลย ดูสิปาด
อืม อืม
ดูสิ ดูใกล้ๆสิปาด ได้แต่ลูกกบเลยแสนดีดูสิลูกปาด
นั่น
ได้หลายขนาด
อีกตัว
ได้หลายขนาดเลย รอบนี้ เห็นไหมหมู หมูเห็นไหมคะ โอ้
เจ็ดตัว
อ่าเจ็ดตัวเลย นี่ทุกคน เจ้าขึ้นเพิ่งมาเนี่ยพ่อ
ว่าพ่อสอนนี่พุ่น
มีอยู่ทางใต้
บ่มีเพิ่นเอา มีให้นี่มัน
ให้นี้ได้หลายกว่าหมูเหรอ มันอยู่ใกล้ทางเหรอ
ได้มาแตะพุ่นนู้น
อ๋อ อันนี้ซ่อนจักบาทละ
ฮะ
อยู่นี่ซ่อนจักบาทละ
ไม่สอน
ไปสุดพูดเหรอ
สามตัวเลยพี่
อ๋อ ผ่านมาพอดีนะครับ กำลังสิกลับบ้านนะครับ ก็เลย แวะเบิ่งพ่อผมนะครับ
เรียนขึ้นโคก
นี่บรรยากาศยามแลง นะครับ ยาม ใกล้สิค่ำนะครับ ห้าโมงยี่สิบ นาทีนะครับ ต้นว่านี่เพิ่นก็เอาออกแล้วเนาะ โอ้เสียดายต้นว่าเด้ ต้นว่าอยู่บ่อนแล้วเหรอ บ่อนที่มันขาวๆเหรอ อยู่ทางเหรอ บ่อนที่มันบ่ค่อยมีข้าวเนาะ ป่าเสาไฟฟ้าคือออกมาไกลแต่พอ มันอยู่นี่วิวแล้วออกเสาไฟฟ้านี่
อยู่นี่จะเก่า
ป่าแต่รู้สึกว่าออกมาไกลขนาดเนาะ โอ้แม่นสิบกว่าเมตรพุทธนี่จากกลางทาง อ๋อ สวิงได้ใส่บ่ได้เหรอ
สวิงก็ยัง
ยาก
สิลงง่ายอยู่แต่ว่าอันน่ะสิบ่ซ้ำตัวนี้มันเร็ว
อันนี้มันบ่ได้ก้มเนาะ
อืม
มกอ่ะนี่ นี่นี่นี่
เอาไปเลย
ใส่ผักอันนั้นเนาะบ่บ่แม่นหน่อไม้ส้มเนาะ
อืม
อืม คน
ได้
นี่คือวิถีชีวิตหาอยู่หากินแบบ ในบ้านเฮาอีสานนะครับ คือหาลูกกบนะครับ ลูกเขียด ลูกกบเนาะ ลูกออด ลูกฮวกนะครับ มาหมกนะครับ มาแกง ใส่ส้ม ส้มหน่อไม้ หน่อไม้ส้มนี่ครับ ข้าวตอนนี้เพิ่นกะ อันนี้ตะกร้าเอานี่ ข้าวเพิ่นคือเป็นแบบนี้ตะกร้าเพิ่น
มันสิตายแล้วเด้มันโคตรปุ๋ย
อ๋อ ใส่ปูหลาย
เพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้น้ำบ่มีแล้วบัดนี้
อ๋อ อันนั้น อันนั้นของแม่นวล แม่นวลงามเนาะ อันนั้นสองตานะของเพิ่นนะสองตานะพวก สองตานะของเพิ่น ของเพิ่นคือกันเหรอ เพิ่นเพิ่นตกหลายรอบเหรอ
เออ เพิ่นจะเอาไปดำพุ่น
อ๋อ
ตัวนั้นเขามาเกียบ ท้อง
เพิ่นผายขึ้นมาแล้วไม่หรอนะฮะ
ไป
ค่ะ ทางใต้ฮะคือเขียว
เพิ่นจะเอาตาเดียวแล้วไปดำใส่
ๆอ๋อ อืม
ผายขึ้นมาบ่พอดอกมันสิตายมัน
เถียงกับข้าเล่าอยู่ได้เนาะ เถียงก็ได้อยู่มาเป็นเท่าใดสิบปียี่สิบปีละ โอ้อยู่หน้าเถียงไปมันบ้อนป่ะเพราะ
เออไปอยู่
จะไปฮอดล่ะ เอาซะเมื่อกันปะนี้
อืม ไม้ทั้งไหนสั่ง
มาเอากล้องลืมไว้เห็นเจ๊จอก โอ้ยเต้นเต้น
โอ้เต้นเต้นเต้น เต้น
เชียดหรือกบ
เขียดซ้าย
เขียดซ้ายเขียดซ้ายเก้าเหรอ
ลอก เอาลอกหนังเอา
อ๋อ นี่ทุกคน
ได้สองตัวกัน
นะ โอเค มันมาน
บายบาย
บายบายพี่ปูก่อนแสนดี
บายบาย
บายบายพี่ปูอ่ะยิ้มฉวยด้วยลูกยิ้มฉวยหันหน้ามายิ้มฉวยให้พี่ปูดูก่อนหันหน้าไปให้ยิ้มฉวยให้พี่ปูก่อน
สวย
ยิ้มฉวยมันยิ้มฉวยอะไรนะยิ้มฉวยแบบนี้ ยิ้มแบบนี้เออเฮ้ยเนาะเอามายิ้มสวยแบบนั้น
ยิ้มสวยอยู่
เอาบายบายทุจ้าก่อนทุจ้า เอา เอามือขึ้นมาแล้วว่าเงึกกุกหัวมันจะไม่พาเฮ็ดนะอ่ะชงชูก่อนจ้าชงชูก่อนเร็ว
ไอ้นาเฮาเดี๋ยวถามไปด้วย
ใส่หน้าเฮาอยู่ใส่ลูกใส่หน้าเฮาอยู่ใส่หน้าเฮาอยู่ใส่คะ ใส่ชี้ดูหน้าเฮาอยู่ใส่ลูก แสนดีชี้หน่อยเฮ้ยบุหู <laughs> โอเคไปแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับ